ครับพี่
ป๊าด
เลขใหญ่เลขใหญ่
เออ คือสิได้นำเพิ่นบ่ายสองบัดนี้
บ่ายสองครับแต่ว่าผมซื้อวันบ่ายสามท่านอยู่ครับ
อืม
โอ้
ได้สามตัวตรงแล้วมันซื้อมาได้ผมสรุปผมมากันได้หลายแล้ว
โอ้เจ้าถือซุงวดได้บ่
อ่าถ้าพัดปีใหม่มาเราเปิดให้พวกผมถือมาแล้วที่หางวดแล้วครับ
โอ้สี่ห้า
ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโอปอพารวยเบิกทรัพย์นาคีปออีไต
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอ้า
มองมองนี่ละพี่น้อง
เออ
วัดป่าพญานาคที่ว่า
ครับผม
สิให้สร้างพญานาคซอยสององค์องค์ละบ่ต่ำกว่าแสนดอกสององค์ที่เพิ่นเฮ็ดบ่คันแล้วเนาะ
อืม
บาดนี้ได้ตั้งสัจจาว่าสิสร้างซอยเพิ่น
ครับ
พญานาคอยู่นี่ได้นำไปเข้าฝันว่าเลขสิออกห้าเจ็ดสามพี่น้องเกียบรวยอีกแล้วเฮ็ดจังไดเฮาจังสิได้สร้างซั่นเด้
ครับ
เลขออกตัวใดฮู้บ่ห้าหกสามแต้มเดียว แต้มเดียวพี่น้องคะ
อืม
บาดนี้มื้อนี้เบิกทรัพย์เอาผักมาทำบุญเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดจะร่วมบุญกะทักเข้ามาเด้อค่ะ มื้ออื่นจะเป็นบวงสรวงเศรษฐีตั้งเมืองลาวเพิ่นมาเป็นลูกศิษย์อยู่นี่จนร่ำจนรวยเนาะค่ะ
ครับ
มองนี่ถือสิบสามงวดที่เว้าให้ฟังเนาะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถือแล้วก็จะมักได้เลขแม่นแล้วก็การงานการเงินมาขอจนรวยเป็นเศรษฐีพี่น้องมาบ่นมาขอก็ได้วัดป่าหนองกาเนาะค่ะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรตำบลดอนไฮโศกเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็มื้ออื่นเบิกทรัพย์สิร่ำถวายเปิดโชคเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะก็สิมีนาคีน้อยสององค์มาร่ำถวาย
อืม
เอฟ ซี ท่านใดจะให้ค่านั่งร่ำนาคีน้อยก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าเป็นงานบุญปู่เพิ่นหามาเบิกทรัพย์ก็ไปหานาคีน้อยมาจากทางขอนแก่นเบิกทรัพย์ก็ได้ลูกสาวมาร่ำถวายเพิ่นจะไปสอบมื้ออื่นเพิ่นเลยจะมาร่ำถวายเพื่อจะให้สอบผ่านเพิ่นจะไปเรียนต่อนะคะมื้ออื่นกะผู้ใดจะทำโรงทานหรือว่ามากินโรงทานเด้อมันโรงทานหลายหลายหรือจะมาเฮ็ดโรงทานก็ได้เนาะค่ะ
เออ ครับ
กะสู้ต่อเบิกทรัพย์ตั้งสัจจาไว้แล้วในเมื่อมันบ่ถือปู่เพิ่นว่าเจ้าล่ำซะก่อนว่าซั่นเจ้าจังสิได้ว่าซั่น
โอ
เพราะว่าเจ้าติดหม่องเดียวถ้าปู่ทักแล้วไม่พลาดว่าซั่น
้ เออ
เจ้าล่ำซะก่อน
เอาเมื่อกี้ไปหาปู่มาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วแต่ว่า
ปู่ว่ายังไงบ้าง
นำเลขปู่ในเด้อห้าศูนย์
อืม
เลขปู่ห้าศูนย์ให้นำไว้ในเด้อ
ครับ
แต่ว่าเบิกทรัพย์ว่ารอบนี้ไปเจอเลขลับวงในน่าสนใจ
เฮ้ย
ฮ้องก็ฮู้จักเมื่อวานนี้นำเจนง
เออ
เพิ่นเป็น เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ออกชื่อออกเสียง
ครับ
เพิ่นอยู่ในกลุ่มเขาเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้เลขมาปล่อยให้เฮาโตเดียวเม็ดเดียวบ่ายสองมื้อเลขออกพิมพ์รอผู้ใดอยากได้หรือว่าก็โทรมาถามไผบ่ทันก็โทรมาถามให้ add ไลน์เข้ากลุ่มฟรีก็ได้ค่ะจะลงในกลุ่มก่อน
เออ ครับ
ศูนย์ เก้า สอง แปด ห หกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
กี่งวดแล้วเบิกทรัพย์เขาถูกมานะ
ฟรีเนาะค่ะ ห้างวดโตเดียวเม็ดเดียวงวดที่แล้วหกสามงวดก้อนสี่แปดบ่เสียบ่
อืม มีหลักฐานไหมถ้าพูดไปลอยๆเขาอาจไม่เชื่อนะ
เขาบ่ให้สัมภาษณ์ดิแต่ว่าให้ฟังหน่อยๆเพราะว่าเขาย่านเขาบ่ได้เลขมันเป็นเลขซองเลขกลุ่มเขา
เออเออ บ่ อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เลข
ลอตเตอรี่ได้แบบเป๊ะๆเลยครับเลขท้ายสามตัวตรงแล้วมันซื้อมาได้คนสรุปผมมากันได้หลายแล้ว
โอ้เจ้าถือสู้งวดได้บ่
อ่าตั้งพัดปีใหม่มาเราเปิดให้พวกผมถือมาแล้วสี่หางวดแล้วครับ
โอ้สี่หางวด
วันนี้เมื่อคืนผมก็เลยมาฝันตก
หึ
อีกว่าได้หาหนึ่งแล้วเจ้าเก่าเก่าใส่ตัวกับเก่าหาหนึ่งนะผมก็เลยบอกก่อนมูได้เลยครับเนี่ย
ครับ
ผมฝันเก้างวดก็เลยลองพิจารณาบ้างครับเลขตัวนี้
เก้าหาหนึ่ง
เออ
เลขฝัน
โอ
อ่างวดนี้กูจะบอก
สา
้
ให้
มตัว
จะให้มันช่วยอีหลีก็คือเลขอะไร
งวดนี้ให้สังเกตรถรถที่ขนเครื่องบวงสรวงให้ดี
เก้า
อืมเอาปู่มาเมื่อกี้
รถรถคันไหนครับปู่
ไม่รู้ เดี๋ยวจะมีรถขนเครื่องบวงสรวงมา
เฮ้ยรถรถขนเครื่องบวงสรวง
ปู่ปู่เผยมาแล้ว ปู่วัดป่าเฮาเผยมาแล้ว
เอาเอาฟังนี่ต่อฟังอันนี้ต่อนี่
แล้วเฮาสิไปหาอยู่ไสรถมาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอปู่เดี๋ยวปู่ว่ามา
เดี๋ยวรอก่อนเนาะเดี๋ยวเบิกทรัพย์เดี๋ยวมาเปิดให้ฟังว่า หาหนึ่งบ่สามตัว
ไปสอนครับมันมาหกสามกิโลตัวเดียวเลยครับ
โอ้หกสามกิโลตัวเดียว
แม่แม่ผมได้เก้าหาหนึ่งแหละครับ
อืม
งวดนี้เหรอ
เลขอีหยังหกสามตัวเดียวงวดที่แล้วหกสามตัวเดียวบ่ายสอง
หกสามตัวเดียวเพิ่นเพิ่นปล่อยมาไปไปสองครับพี่
ปาด
เลขเลขไงเลขไง
เออ คือสิได้น้ำเพิ่นบ่ายสองบัดนี้
ไปสองครับแต่ว่าผมซื้อหอดไปสามท่านอยู่ครับ
โอ้ยเฮ็ดจังใดสิได้
เมื่อซับเจ้าอยู่บ้านบ้านที่ยังบ่เออของที่เจ้าอยู่มัน
อืม
มันมองมันยาก
บ้านน้องตะก
อืม
ค่ะ เพิ่นฮู้จักเบิกทรัพย์ แต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้อง
เออ ครับ
เดี๋ยวอัน แต่ว่าเว้าถึงว่าถ้าถือเด้อพี่น้อง เบิกทรัพย์อยากสร้างปู่องค์นั้นแหมเฮาไปพาไป เอฟ ซี ไปเบิ่งได้บ่
อ่าไปไป
เดี๋ยวเบิกทรัพย์สิเขียนเลขฝันให้เพิ่นนำ
เดี๋ยว เราเราเราขนผักลงก่อนได้ไหม
โอ้ได้ได้มามาขนผักลงก่อน
เอาเอามามามา แม่ครับวันนี้เอาผักมาทำบุญด้วยนะครับผม
อนุโมทนาสาธุจ้า
สาธุนะคุณแม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาขนผักลงลงครัวก่อน
สาธุ
ก็จะขนปลา
นะครับผม
อนุโมทนาสาธุจ้ะ
ทำบายสีว่าจะทำบายสีอยู่ที่นี่จนมืดไปเลย
โอ้ยเมื่อกี้
เมื่อย
ขนขนผักลง
ขนผักลงจนเมื่อยพี่น้อง
ครับผม
เมื่อยพุ่นนะอันได้ผักมาเบิกทรัพย์ซื้อผักมาเขาลุงว่าเพิ่น
เออ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวต้อนรับแขกเนาะค่ะ
ครับ
เศรษฐีทั้งเมืองลาวเพิ่นจะมาบวงสรวงนี่โต๊ะก็เริ่มว่างปู่เพิ่นว่าให้สังเกตโต๊ะขนบายศรี
รถรถ
รถบอกรถขนบายศรีเพิ่นได้มาอยู่
ใช่ ยังยังครับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะพญานาคอันวัดป่าของเฮาแล้วก็มีสององค์ที่สร้างบ่ทันแล้วเนาะค่ะอยู่อยู่มุมทางพุ่นกันองค์ใหญ่เติบเนาะค่ะ
อืม ครับ
อ่า ว่าสิถือบ่หันแล้วมันบ่ถืองวดนี้ลองไปตามเลขลับเบิ่งกันนะผู้ใดสอบก็จัดขัดกะผ่านมีเข้ามีหลุดเนาะคันถือซุงวดเบิกทรัพย์ก็สิรวยก่อนหมู่
เอาเลขเลขลับนี่จะมาวันไหนเบิกทรัพย์
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะ
เออ
บ่ายสองโมงวันเลขออก เกรงว่าเอฟ
อืม
ซี จะไม่ทัน รีบทักเข้ามาแล้วก็ add ไลน์เข้ามาเพราะว่าไลน์เบิกทรัพย์ก็เต็ม ให้โทรเข้ามาก่อนก็ได้ โทรมาถามก็ได้เบอร์โทรอยู่นี่
เบอร์อะไรนะ โอ
ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
้
แต่ว่ามื้อนั้นคิดว่า
ครับ
บ่ายสองเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สด
ย้านได้ไลฟ์สดทางช่องอยู่
ครับ
จักสิทันบ่ทันแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี โทรเข้ามาหรือว่าคันถ้า
หรือโทรมาเลยก็ดี
ถ้าดึงได้ก็จะเอาเข้ากลุ่มไว้ก่อนเพราะว่าเพิ่นมาบ่ายสองโตเดียวเม็ดเดียว
ก็ได้ ครับ กี่งวดแล้ว
ห้างวด
ห้างวดแล้ว
เพิ่นอยู่ในกลุ่มแต่เพิ่นเพิ่นสิมาสัมผัสเท่าไหร่ก็บ่ได้มันสิบ่ได้เลขเพิ่นว่าบัดที่นี่เพิ่นฝันเด้คุณพี่เพิ่นฝันเนาะเพิ่นฝันว่าอีหยังเกาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันหยังเกาะบ่หันฮู้แต่ว่าเลขน่ะมันได้เก้าห้าหนึ่ง
ครับ เก้าห้าหนึ่ง
เออความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นฝันได้เก้าห้าหนึ่งพี่น้อง
ครับ
ถ้ากลับหัวก็เป็นหกห้าหนึ่งเนาะ
อืม
เมื่อกี้พวกเราก็เว้าในคลิปอยู่ว่าเราฝันอีหยังดอก เป็นเลขฝันเล่าไปก่อนเนาะค่ะอันนี้เขียนไว้พร้อมว่าฝัน
ครับ
รอแต่เลขลับแต่ว่าสิลองสัมภาษณ์แล้วเบิ่งอีกเที่ยเราสิให้สัมภาษณ์บ่บุเพราะว่าเราเกรงว่าเขาสิรู้จักเราแต่สิบ่เอ่ยชื่อเราดอกพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะไม่ส่งเลขมาให้
ใช่แต่เขาจะไม่ส่งเลขให้แรงใหม่เนาะค่ะ เป็น เอฟ ซี อยู่บ่ไกลบ่ไกลเบิกทรัพย์บ้านอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าคนตามหมู่บ้าน เพิ่นเป็น เอฟ ซี บังเอิญ
แต่เพื่อนรู้จัก
บังเอิญว่าเพิ่นรู้จักเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ค่ะ ไปถ่ายคลิปกับหมู่เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะเพิ่นเป็น เอฟ ซี เบิกทรัพย์เด้ก็เลยได้คุยกันเนาะค่ะ
อืม
เลขเขามาหางวดก็ได้ยินเสียงนิดหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องจะมีผู้ล่อบอมือมือเลขออกบ่ายสองแต่ว่าอาจจะถือก็ได้เมื่อคืนนี่ฝันจังซี่แหมฝันว่าได้มาล่ำถวายปู่กับย่าอยู่นี่
ครับ
บัดย่าฝันเห็นย่าศรีปทุมมาได้บัดนี้งวดที่แล้วปู่ศรีสุโธฝันเห็นย่าศรีปทุมมานั่งเป็นรูปปั้นผู้งามผู้งามบาดเพิ่นละรูปปั้นเผาติงได้เว้าได้
เออ
เพิ่นยิ้มเพิ่นดีใจว่าเบิกทรัพย์มาล่ำถวายล่ำงามเลยเนาะลูกเพิ่นว่าให้โชคให้หมานเด้อว่าซั่นจื้อบ่ได้เพิ่นให้เลขอีหยังบุมื้อน่ะนะคิดว่าเลขลับอาจจะมาเพราะว่าฝันเห็นย่าศรีปทุมมาใส่สุดสีเหลืองงามงามเบิกทรัพย์ได้มาล่ำถวายแต่ว่างานที่สองให้อีหลาใส่สุดสีแดงเด้อว่าซั่นงานแรกให้ใส่สีทองเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยสาธุกันเบิกทรัพย์ถือเลขงวดนี้สิซื้อสุดสีแดงถวายย่าปทุมมามื้อนี้เอาเลขมีที่มาเลขลับ ใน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 วงเขาล่ะ ให้เบิ่งก่อนเลขฝันเพิ่นเด้อจ้า
อืมย้อนแสงนะ
เลขฝันเด้อจ้าเด้อ
อ่าได้ครับ อันนี้เลขฝันใช่ไหม
จ้าเลขฝันมีที่มาของคนที่เอาเลขมาให้ละ สิเอ้ยซื้อเพิ่นกะย่านเขาหูบัดนี้
อืม ครับผม
<laughs> สิเอ้ยซื้อกะย่านเขาหูพี่น้องว่าเลข
โอ้ครับ
เพราะว่าเพิ่นย่านเพิ่นเขาบ่ส่งเลขมาให้
เก้าห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งนะ
เออ
เอฟ ซี นะทางนี้นิดนึงหน่อยนะครับไม่เห็นเลยโอเค
แม่นแล้ว อ่าเห็นบ่
อ่า เอฟ ซี แคปไว้นะครับผม
เลขเพิ่นเด้อพี่น้องเลขเข้าเจ้า ลับลับ
อืม
บอกบ่ได้ค่ะ